ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้โหชอบเสียงคุณมากมาช่วงนี้เราจะพาไปดูเรื่องของคณะหุ่นสายเสมา
ค่ะ
ซึ่งเราเคยนำเสนอแล้วว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีใครให้การสนับสนุนเรื่องของศิลปะประเภทนี้
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คณะหุ่นสายเสมาเขามีการดัดแปลงบ้านหลังเล็กๆในซอยวิภาวดี ห้าสิบแปด เนี่ยเป็นโรงละครเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามจากช่วง
อืม ค่ะ
Thailand Magazine กันค่ะ
บ้านหลังเล็กๆในซอยสุขสันต์ซอยวิภาวดี ห้าสิบแปด ถนนวิภาวดีรังสิต น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเป็นที่ตั้งของโรงละครหุ่นสายท้องถิ่นแห่งแรกของกรุงเทพมหานครมานานกว่า หก ปี เป็นที่ถือกำเนิดของหุ่นสายกว่า แปดสิบ ชีวิตสำหรับแสดงในละครหุ่นสายไทยรูปแบบใหม่ๆ ดอนชายเปลี่ยนไปด้วยความใฝ่ฝันเขามักจะจินตนาการถึงวันที่โลกจะเต็มไปด้วยสิ่งดีงาม
ยังมีพระราชาและ
ในทุกๆวันเขามักจะออกไปตามท้องทุ่งสมมุติตนเองเป็นอัศวินผู้ปราบอธรรมจนใครๆพากันกล่าวว่าดอนเป็นคนสติไม่ดี เขามักจะออกไปผจญภัยร่วมกับมะขวิดควายตัวใหญ่ที่ไม่มีโอกาสได้ไถนาเพื่อแสวงหาคำตอบของความพอเพียงโดยมีโกะเด็กน้อยที่ฝันอยากจะเป็นชาวนาร่วมออกเดินทางสู่ฝันอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
ที่แท้ข้าหมายมั่นจะต้องแบ่งกุดจีในขี้ของเจ้ามากินเสริมพลังต่างหาก
ในละครหุ่นสายเรื่อง ดอนและมะขวิดผู้พิชิต จากคณะหุ่นสายเสมาเพื่อกระตุ้นเยาวชนคนรุ่นใหม่บริโภคข้าวอย่างรู้คุณมีความกตัญญูต่อชาวนาดังที่เคยเป็นมาในอดีต
แห่งบางละมุงได้ ยศศักดิ์ถวายเจ้าได้
เฮ้ยเอาแค่พูดอย่างกับลิเกนะ
ท่านขุนศึก ได้สิแต่ท่านต้องสั่งกาแฟข้าด้วยนะ หากนี่เป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองการแต่งตั้งข้าก็ไม่รังเกียจ
ประสบการณ์ความรู้ที่สะสมรวมไปถึงการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมการลองผิดลองถูกในการทำหุ่นทำเพลงและเขียนบท ทำให้ละครหุ่นสายเสมาผลิตละครหุ่นสายปีละหนึ่งเรื่องด้วยความตั้งใจในการใช้ศิลปะในการถ่ายทอดความนึกคิดของตนเอง
เรียกว่ามันเป็นการสั่งสม ความรู้สึกที่มีต่อ ต่อสภาพแวดล้อมหรือสังคมมากกว่าพอมันถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้เราอยากพูดนะ เอ๊ะเราอยากพูดเรื่องอะไรดีล่ะแล้วเราจะพูดแบบไหนดีล่ะคือคือมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆเราก็พูดขึ้นมาเพราะว่าฉันรู้สึกคับข้องอึดอัดไม่พอใจ ก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไงเราถึงจะพูดด้วยศิลปะ พูดแล้วมันเกิดความรู้สึกเออมันมันมีความสุขมันอบอุ่นมันเพลิดเพลินแล้วมันก็ยังสามารถที่จะพูดแล้วเนี่ยเอ่อเก็บเกี่ยวเอาศิลปะที่อยู่รายรอบอะที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยเข้ามาได้
ประสบการณ์ความรู้ที่สะสมรวมไปถึงการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมการลองผิดลองถูกในการทำหุ่นทำเพลงและเขียนบท ทำให้ละครหุ่นสายเสมาผลิตละครหุ่นสายปีละหนึ่งเรื่องด้วยความตั้งใจในการใช้ศิลปะในการถ่ายทอดความนึกคิดของตนเองเเดิมโรงละครแห่งนี้ได้เปิดเป็นพื้นที่ศิลปะเพื่อชุมชนในรูปแบบของโรงละครชุมชนโดยได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางไปทัวร์ละครที่ประเทศออสเตรเลียและกลายเป็นจุดกำเนิดงานสร้างสรรค์และพัฒนาศิลปะหุ่นสายไทยในนามคณะหุ่นสายเสมาและได้ทดลองเปิดการแสดงครั้งแรกขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช
เรียกว่ามันเป็นการสั่งสม ความรู้สึกที่มีต่อ ต่อสภาพแวดล้อมหรือสังคมมากกว่าพอมันถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้เราอยากพูดนะ เอ๊ะเราอยากพูดเรื่องอะไรดีล่ะแล้วเราจะพูดแบบไหนดีล่ะคือคือมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆเราก็พูดขึ้นมาเพราะว่าฉันรู้สึกคับข้องอึดอัดไม่พอใจ ก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไงเราถึงจะพูดด้วยศิลปะ พูดแล้วมันเกิดความรู้สึกเออมันมันมีความสุขมันอบอุ่นมันเพลิดเพลินแล้วมันก็ยังสามารถที่จะพูดแล้วเนี่ยเอ่อเก็บเกี่ยวเอาศิลปะที่อยู่รายรอบอะที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยเข้ามาได้
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กับผลงานละครหุ่นสายพุทธจินตนิทานเรื่องแรกศรัทธามหาบุรุษ โดยชื่อคณะเสมามีความหมายถึงใบเสมาสัญลักษณ์อันเป็นนิเวศเขตคุ้มอุโบสถปรากฏอยู่ตามศาสนสถานโดยมีนัยยะของการสร้างเพื่อเป็นหลักเขตแดนธรรมป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายแผ่วผ่านได้จุดมุ่งหมายให้คณะหุ่นสายเสมามีแนวทางในการนำเสนอเนื้อหาเรื่องราวโดยใช้หลักการส่งเสริมทางด้านคุณธรรมจริยธรรมตามแนวคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางการสร้างสรรค์ผลงาน นอกจากบทร้องบทละครลีลาการเชิดยังเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งสำคัญที่ทุกคนพากันปรบมือชื่นชมและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เอกลักษณ์ของหุ่นสายเสมานั้นอยู่ที่การเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตมากกว่านั้นก็คือเป็นการเคลื่อนไหวแบบไทยโดยเทคนิคคนกับหุ่นต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ไม่ดูหรูหรา ก็ล้นออกมาจากใจ ถวายแด่เจ้าหญิงเดือนแสงนวล
แล้วเราก็ได้รับคำตอบอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วการที่มันจะสืบสืบถาวรของศิลปะอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันต้องเป็นการสืบแบบเออเขาเรียกพอดี ไม่ใหญ่เกินไป ไม่ลงทุนสูงเกินไป สมถะ ซึ่งอย่างที่เราทำเราก็พยายามรักษาให้ขนาดของคณะเนี่ยไม่ใหญ่ เพราะว่าถ้าใหญ่ปุ๊บการลงทุนสูงการลงทุนสูงปุ๊บมันก็หมายความว่าเราก็ต้องการผลตอบแทนสูง มันก็จะเริ่มปรับจากศิลปะกลายเป็นธุรกิจพอมันเป็นธุรกิจมากปุ๊บเนี่ยเราจะรักษาตัวเองไว้ไม่ได้ละ มันต้องมาจากรักเลย รักก่อนจึงอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนมามาถามเราเราถึงบอกบอกบอกไอ้วัตถุประสงค์ก่อนเลยว่า ทำหุ่นก่อนนะ ทำหุ่นก่อนนะ ทำหุ่นก่อนจนรักเขาก่อนนะ รักก่อนแล้วก็เชิดเชิดแล้วทีนี้ไม่ห่วงละ เพราะว่าเขาผูกพันละอะไรที่มันสร้างอยู่กับมือแล้วสร้างแล้วก็อยู่ด้วยความรักเนี่ยมันจะอยู่กับเขายาว
จนผิวดำเกรียมไหม แดดเผาไม่ได้ทอ
คณะหุ่นสายเสมาของไทยนั้นซึ่งดำเนินการสร้างสรรค์และพัฒนาศิลปะการแสดงหุ่นสายของไทยได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นหลักยึดในการทำงานเป็นเวลากว่าหกปีจนได้รับการยอมรับในระดับสากลจากการเข้าร่วมเทศกาลหุ่นโลกณกรุงปรากสาธารณรัฐเช็กกับรางวัล The Most Poetic Creation of Puppet Art Prague สองพันแปด จากการแสดงละครหุ่นสายเรื่องเจ้าเงาะ และรางวัล The Best Traditional Original Performance of Puppet Art Rock สองพันเก้า จากการแสดงละครหุ่นสายเรื่องศึกพรหมาสตร์และได้รับการเชิดชูเกียรติจากกรุงเทพมหานครให้เป็นผู้เผยแพร่และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่ปรากฏจนสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากอัตลักษณ์ของหุ่นสายเสมาที่เหนี่ยวรากวัฒนธรรมไทยอันสืบทอดมาอย่างต่อเนื่องจึงได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้เป็นตัวแทนหุ่นไทยแขนงหนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมทั้งในเอเชียและยุโรปอย่างต่อเนื่อง โรงละครหุ่นสายเสมาจากการแสดงละครหุ่นสายเป็นประจำทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่สองและที่สี่ของทุกเดือน โดยการแสดงนั้นจะมีการสลับเปลี่ยนเรื่องราวตามวาระโอกาสที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมการแสดงเป็นหมู่คณะตั้งแต่ สิบห้า คนขึ้นไปแต่ไม่เกิน ห้าสิบ คนทั้งชาวไทยและต่างชาติทางโรงละครหุ่นสายเสมาพร้อมเปิดรับการแสดงในวันธรรมดาในวันอังคารถึงวันศุกร์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 เก้า เก้า เจ็ด สี่
เจ้า ถามจริงๆเถอะท่าน ทำเพื่ออะไรน่ะ
โอ้
อรรถสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ที่หลังควายร้องส่ง ทั้งฉิงทั้งกลองของวง ชักเพลงบน ระวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้ใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็น
Thailand Magazine นะครับก็เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจนะครับช่วยกันอุดหนุนช่วยกันเป็นกำลังใจให้ศิลปะดีๆแบบนี้มีที่ยืนในประเทศของเราต่อไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดีมาก
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มาดูที่นิวซีแลนด์ครับ